เช้านี้ครับ ผมฉีดน้ำส้มควันไม้ ลงในแปลงผักสลัดไฮโดรโปนิก ในระบบรากแช่ ในระบบกล่องโฟม ในระบบน้ำนิ่งแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็ใช้ธรรมชาติบำบัดก่อนในการป้องกันน้ำส้มควันไม้คุณสมบัติก็คือในป้องกันขับไล่ครับแมลงเพลี้ยหนอนวางไข่เราก็ผสมในอัตราส่วน ห้าซีซี ต่อน้ำ หนึ่งลิตร ถังหนึ่งฉีดได้ ยี่สิบ ลิตร ถังฉีดพ่นนะฮะ ก็จะใส่อยู่มา หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่ประมาณนี้ ฉีดพ่นช่วงเช้าฮะ หรือช่วงเย็น เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีลักษณะเป็นฤทธิ์เป็นกรดนะฮะ ก็ช่วยป้องกันโรคเชื้อราได้ด้วยนะครับ เชื้อราใบจุดที่มากับความชื้นในแปลงปลูกผัก เพราะว่าแปลงปลูกไฮโดรนั้นจะมีลักษณะก็คืออ่อนแอกว่าผักที่ปลูกดิน ผักที่ปลูกกับดิน กับผักที่ปลูกกับน้ำมีความปลอดภัยสดอร่อยเหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน มีข้อดีข้อเสียของคนทำแตกต่างกันนะครับ ถามว่าไฮโดรใช้ปุ๋ย เอ บี เป็นเคมี เป็นไรไหมนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าคำว่าปุ๋ยเคมีน่ะ มันก็คือปุ๋ยใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาที่ทำให้เกิดอาการใดๆกับร่างกายมนุษย์ มันเป็นอาหารของพืชครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ ปุ๋ยเคมีอะไรก็แล้วแต่ เพียงแต่กระบวนการของปุ๋ยเคมีอ่ะ มันทำให้เราเก็บไว้ได้นานนะครับ สะดวกสบายการใช้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกกับดิน มีน้ำก็สามารถจะปลูกผักทานได้ ซึ่งปลอดภัยเหมือนกันนะฮะ และรสชาติอร่อยเหมือนกันนะครับ ตรงจุดที่เราควรสนใจก็คือการที่มีการตกค้างจากยาฆ่าแมลง อันนี้จะต้องมีใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ ไม่ว่าจะปลูกกับดินหรือปลูกกับน้ำก็แล้วแต่ เพื่อรับรองผักเขาจะเอาผักเราไปตรวจนะฮะ ว่าผักเราเนี่ยมีการตกค้าง ใช้ยาเคมีและมีการตกค้างหรือไม่ ทางมาตรฐานของ จี เอ พี เนี่ย เขาฉีดยาฆ่าแมลงได้นะครับ ไม่ใช่ฉีดไม่ได้ แต่ฉีดแล้วเนี่ยจะมีระยะการเก็บ ที่ปลอดภัย เพราะว่ายาเคมีนั้นส่วนมากจะอยู่ได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะฮะ ในแต่ละชนิดนะฮะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ ปลูกผักจะต้องมีการจดบันทึกนะครับ การใช้สารเคมีการฉีดยากำจัดศัตรูพืชชนิดใดก็แล้วแต่ควรจะลงบันทึกไว้นะครับ ในสมุด ว่าฉีดอะไรไปบ้างนะครับ รอบไหนบ้างนะครับ เพราะเราจะได้รู้นะครับ โอเค คราวนี้ผมฉีดน้ำส้มควันไม้ก่อน ขอบคุณครับ